นี่คือผู้การ
มันมันมันจะอ่อนขึ้นจะเป็นได้เลยนะ อืม มีแล้วที่โหดที่สุด เพราะไม่สดเออน่ะเราสดนะแล้วมันก็ไม่
ไป
เนอะแล้วครับปอเจอลำบากเด้อ
เกาะไม่เกาะเดี๋ยว ก็ลำแห้ง
这这妈妈木就就高嘞，妈妈木ให้จีเดียวตา
มามา
ใช่ เรื่องมีสิ
เอ๊ะ ของเจเจเอ๊ะเขาน้อยเพื่อนดูกับเข้าเปลือกอาเจ้ากูของมึง
เออเชือกอะไรก็เลยเชือกอ่อนแล้วที่ก็ไปตัดไป
ไกล
สู้ๆครับ
ไกลเลยสู้
มาแล้วต้องไปให้ถึง เจอเนาปยว่า อัวลิงก็มาจีโตลีปยมาจีโตน่ะแล้วยว่า
ๆไม่เอาไม่เอาชอบมาตั้งกี่เอฟเลย
บอกแบบมีให้มีกำลังใจอีกนิดเดียว
เอออีกหน่อยเดียว <laughs> แต่เวลาเดินไปก็ไกลอยู่
สู้ๆ โอ้โอ้ใส่รองเท้าแบบ พี่เนี่ย <laughs> โอ้
ไปไม่รอดแน่เนาะ
ถอดเลย
สไลด์เลยพี่สไลด์
ใส่ ถอดรองเท้าเลย
เดี๋ยวลื่นหล่น
เดินเท้าเปล่าเลย
เข้ามาเข้าไป ขึ้นไปข้างใน
รองเท้าใครไม่มีเบรกนะ
จับมาไปถึง
ไม่มีเบรกนี่ระวังตัว
สาวก็ยัง ทรงตัวได้อยู่
น้ำไหมน่ะน้ำ
ไม่ใช่ว่ามัวแต่ถ่ายคนอื่นตัวเองล้มอะ
เดี๋ยวเข้าไปค่ะเอ๊ะเข้าไปได้นะชูก้าเลย
แล้ว แล้ว
โอ้ยมาก็เก๋มือเกือบจับดินเลย
เมื่อฝ่ามือนะฮะ
ใช่ไหมหาไหมใช่ไหม
อืม
ยาก เมื่อกี้เกือบจะไม่รอด
ธรรมดานะใส่มือชุดแรกก็จะลำบากหน่อยนะ
ตัวมา
ใช่มัน อยู่ข้างบน
หมดต้นไม้ อุ้ยอันนี้มันล้มมาเองเนาะ
อืมอันนี้มันล้มอ่ะ
ไม่มีใคร
มัวมัวกูไทยเนี่ย
ใครอยากมาดูก็มอนได้ก็ยังไม่ได้ ใช่ไหมแก ลำบาก
เว้ยเว้ยเว้ย
อันนี้ทางก็ลำบากแล้วยังไงเราลำบาก
อ่ะ
อยากมาดูดีๆดูทางแล้ว ไม่มีใครขึ้นข้างบนเลย
ลูกขอบูชา ปู่นาคาและย่านาคี กล่าวถึงกำเนิดนาคที่มีตำนานบ่งชี้มีสี่ตระกูล ขอนำมากล่าวถึงเรื่องราวไม่ให้สิ้นสูญพญานาคทั้งสี่ตระกูลนั้นมีกำเนิดเกิดต่างเผ่าพันธุ์